สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรตัวเดียวบนล่างแม่นๆนะครับ สูตรนี้ก็ถือว่ายกให้เป็นแชมป์เลขวิ่งนะครับตัวเดียวนะครับ ที่เข้ามาหลายงวดนะครับ สถิติก็สิบเก้างวดติดนะครับก็ถือว่า เยอะมากๆนะครับแล้วก็ยังเข้าดียังไม่หลุดนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรนี้หลายท่านก็เคยเห็นมาแล้วนะครับผมลงให้ หลายงวดแล้วก็ยังเดินดีไม่สะดุดนะครับ ยกให้เป็นแชมป์ <laughs> นะครับผม สูตรตัวเดียวบนล่างนะครับ นี่นะครับสถิติเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ นะครับเป็นเลขตัวเดียว มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ซึ่งงวดล่าสุดสูตรนี้ก็คำนวณได้เลขหนึ่งนะครับแล้วก็ออก แปด หนึ่ง สอง สี่ หก หนึ่งเนี่ยเข้าในตำแหน่ง สิบ บนนะครับก็ถือว่าเป็นสูตรที่เดินดีนะครับ ไม่มีสะดุดเลยนะครับอย่างน้อยๆก็คือต้องมีติดสิบหน่วย บนล่างแน่นอนนะครับนี่นะครับก็จะอยู่หลักหน่วย หลักหน่วยหน่วยบนหน่วยล่างหน่วยล่างหน่วยล่างสิบบนหน่วยบนนะครับ สิบบนสิบล่างนะครับอันนี้ก็คือสิบล่างหน่วยล่างอาจจะเข้าร้อยบนด้วยนะครับสิบบนสิบบนหน่วยบนแล้วก็ หน่วยบนนะครับเข้าหลักร้อยด้วยนะครับ สิบล่างสิบบนนะครับหน่วยบน สิบล่างหน่วยล่างนะครับ แล้วก็สิบบนหน่วยล่างแล้วงวดล่าสุดก็สิบบน เดี๋ยวเราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะว่า สูตรตัวเดียวบนล่างนะครับตัวนี้นะครับ จะได้ เลขอะไรนะครับ มาดูวิธีการคำนวณย้อนหลังนิดนึงนะครับคือสูตรวิธีการคำนวณนะครับ หลักหมื่นบวกหน่วยบน บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกบวกนะครับบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ เผื่อท่านใดยังไม่ทราบนะครับนี่ก็จดเอาไว้นะครับ ถ้างวดนี้มันเข้างวดหน้าก็จะได้เอาไว้ไปคำนวณนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมีสูตรใหม่ลงเพิ่มมาอีกสองสูตรนะครับ กันไว้นะครับเผื่อสูตรนี้มันไม่เข้า <laughs> อย่างน้อยก็อาจจะมีสูตรอื่นไว้ตามนะครับแต่ถ้าสูตรนี้มันเดินต่อ ก็ใช้งานต่อนะครับมาดูวิธีการการคำนวณงวดใหม่นะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับเลขสอง บวกหน่วยบนเลขสอง บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขศูนย์ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับสามบวกสามได้หก บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์ บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด สูตรนี้จะบวกเลขหนึ่งคงที่ สองบวกสองได้สี่นะครับสี่นะครับบวกเก้าได้สิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้านะครับ สิบเก้าบวกบวกเจ็ดได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งยี่สิบเจ็ดนะครับ ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ ดังนั้นงวดหน้า วันที่หนึ่งตุลาคม ได้เลขเจ็ดนะครับ จะมานะครับอีกหรือเปล่าท่านผู้ชมก็ต้องรอติดตามในวันที่สลากออกนะครับถึงจะรู้นี่จะเข้าเป็นงวดที่ยี่สิบไหมนะครับสิบเก้า สิบเก้างวดติดแล้วนะครับ ก็ผมยกให้สูตรนี้เป็นแชมป์เลขวิ่งแล้วกันนะครับเป็นแชมป์เลขวิ่งนะครับ อยากให้มันเข้าอีกนะครับอยากให้มันเข้าอีกนี่ งวดหน้าต้องลุ้นนะแต่ผมชอบนะเลขเจ็ดงวดหน้านี้ นะถามผมว่าชอบไหมผมชอบนะครับ แต่จะมาทางไหนนะครับก็ต้อง ไปดูในวันที่สลากออกจะเข้าบนหรือจะมาเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ นอกจากสูตรเก่าผ่านไปนะครับวันนี้มีสูตรใหม่ลงให้ดูอีก สองสูตรนะครับมาดูสูตรใหม่ ก็เป็นสูตรตัวเดียวบนล่างเหมือนกันนะครับสถิติก็น่าจะน้อยกว่าสูตรเมื่อกี้เล็กน้อยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ วิธีการคำนวณหลักหมื่นบวกกันสามครั้งบวกหลักพันบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับได้ตัวเด่นตัวเดียวสูตรที่สองหลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ แล้วก็ได้ตัวเด่นตัวเดียว มาดูงวดแรกนะครับ งวดแรกในสูตรก็ได้เลขเจ็ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มาออก สี่เจ็ดนะครับ เลขเจ็ดเนี่ย มันมาเข้า หลักหน่วยล่าง นี่นะครับงวดแรก งวดถัดมาก็ได้เลขหนึ่ง เหมือนกัน เข้าที่ สิบบนหน่วยบนนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ สี่หนึ่งหนึ่งเก้าสอง งวดถัดมาก็ได้เลขแปดกับเลขหนึ่ง ออก สี่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ แปดกับหนึ่ง ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ หนึ่งนี่เข้า สิบ บน แปด เข้า สิบ ล่าง งวดถัดมานะครับ เลขสอง เหมือนกัน เข้าที่หลักหน่วยบนนะครับ เลขสอง งวดถัดมานะครับ ได้เลขเจ็ด เหมือนกัน เข้าสิบบนกับสิบล่างนะครับ เลขเจ็ด ก็ถูกทั้งสองสูตร งวดถัดมาเลขเจ็ดกับเลขเก้า ออก เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ เลขเจ็ดเนี่ยเข้าหน่วยบน ส่วนเลขเก้าเข้าสิบล่างหน่วยล่าง แล้วก็มาเข้าที่ร้อยบนด้วยนะครับ งวดถัดมานะครับ ได้เลขหนึ่ง เหมือนกันนะครับ เข้าที่หน่วยล่างนะครับ หนึ่ง ออกเจ็ดหนึ่ง ก็เข้าทั้งสองสูตร งวดถัดมานะครับ ได้เลขหก เลขหกเข้าที่สิบล่างนะครับ ศูนย์หนึ่งเก้าหกห้านะครับ หกมาสิบล่าง งวดถัดมาเลขศูนย์กับเลขเก้า อันนี้สองสูตรนะครับ ออก เก้าศูนย์สามเก้าเก้า นะครับ เลขศูนย์เข้าที่สิบบน เลขเก้าเข้าที่สิบล่างหน่วยล่าง อาจจะเข้าที่หลักร้อยด้วยนะครับ งวดถัดมานะครับ ได้เลขเก้ากับเลขเจ็ด แล้วมาออก สองเจ็ดสองศูนย์เก้า นะครับ เลขเก้าเข้าที่หน่วยล่าง เลขเจ็ดเข้าที่สิบบน ก็มาทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมาได้ได้เลขศูนย์กับเลขเจ็ด ออก แปดเจ็ดสองสามศูนย์ นะครับ เลขศูนย์เข้าที่หน่วยล่าง เลขเจ็ดเข้าที่สิบบน นี่ครับ ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมานะครับ เลขห้ากับเลขศูนย์ ออก หกศูนย์ห้าหนึ่งหก งวดนี้เข้าบนหมดเลยนะครับ เลขศูนย์เข้าสิบบน เลขห้าเข้าหน่วยบน ก็เข้าทั้งสองสูตร งวดถัดมานะครับ ได้เลขศูนย์กับเลขสาม ออก ห้าสามศูนย์หกสอง เลขศูนย์เข้าที่หน่วยบน เลขสามเข้าที่สิบบน งวดนี้เข้าสิบหน่วยบนทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมาได้เลขห้ากับเลขหนึ่ง ออก สี่ห้าสามหนึ่งหนึ่ง เลขห้าเข้าสิบบน เลขหนึ่งเข้าสิบล่างหน่วยล่าง งวดถัดมาได้สองกับหก ออกเจ็ดแปดสองหกเจ็ดเลขสองเข้าที่หน่วยบน เลขหกเข้าที่สิบล่าง ก็มาทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมานะครับได้แปดกับเก้า แปดนะครับเข้าที่หน่วยบน นี่แปดเข้าที่หน่วยบน เก้าเข้าที่สิบล่าง ก็เข้าทั้งสองสูตร แล้วก็งวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขสี่ สูตรที่สองได้เลขหก แล้วก็ผลรางวัลออกแปดหนึ่งสองสี่หก เข้าเลขท้ายสองตัวล่างทั้งสองสูตรนะครับ เลขสี่สูตรที่หนึ่งเข้าหลักสิบเลขเลขหกเข้าที่หลักหน่วย ก็เข้าดีทั้งสองสูตรเหมือนกัน สถิติก็ยังไม่มีสูตรไหนหลุดนะครับ สูตรใหม่นะครับสองสูตรนี้ เดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่นะครับว่าทั้งสองสูตรจะ คำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่ง หลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับสอง สาม หก บวกหลักพันเลขศูนย์ บวกสิบล่างหน่วยล่างนะครับบวกสี่ บวกหก บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งได้เลขศูนย์ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด เท่ากับ หกนะบวกสี่ได้สิบ สิบบวกหกได้สิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้ยี่สิบสาม สูตรนี้ ได้เลขสามนะครับสูตรที่หนึ่ง ได้เลขสามนะครับ จะมาบนหรือจะมาล่างก็ต้องรอดูในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองหลักแสนบวกกันสองครั้งสามบวกสามได้หก บวกหลักร้อยบนเลขแปด บวกหน่วยบนเลขสอง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งครับ แล้วก็บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสาม บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับห้าบวกห้าได้สิบ เท่ากับ หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสาม สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสี่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดก็เป็นห้าสิบเอ็ดนะครับ ได้เลขหนึ่ง นะครับสูตรที่สองจะได้เลขหนึ่ง ทั้งสองสูตรนะครับก็ไม่รู้จะมาบนหรือจะมาล่างนะครับ ก็ไม่รู้จะมาหลักไหนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับสูตรใหม่ที่ลงให้อีกสองสูตร ถ้าเทียบกับสูตรเก่าตัวเลขมันก็ไม่เหมือนกันนะครับสูตรเก่านี้จะได้ สูตรเก่าจะได้เลขเจ็ด มีเลขสามเลขหนึ่ง ที่เป็นสูตรใหม่ ใครชอบตัวไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับจะถามผม ชอบตัวไหนเลขเจ็ดสวยนะครับส่วนเลขสามเลขหนึ่งต้องไปเทียบดูสูตรก่อนว่า มันจะตรงตัวไหนนะครับ ระหว่างบนกับล่าง ทุกข้อมูลนะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ จะเข้าหรือจะหลุดนี่ก็ไม่มีใครทราบนะครับ แชมป์เลขวิ่งผมยกให้เป็นเลขเจ็ดแล้วกันนะครับแชมป์เลขวิ่งวันนี้ ให้เป็นเลขเจ็ด ใคร ชอบเลขเจ็ดงวดนี้ ก็ต้องรอดูนะครับ มันจะมาทางไหนนะครับ ใครกำลังมองหาเลขตัวเดียวนะครับ ให้ตามสูตรนี้นะครับให้ตามสูตรนี้นะครับ ถึงแม้มันจะเข้ามาสิบเก้างวดติดแล้วก็ตามนะครับ ส่วนเลขหนึ่งกับเลขสามสูตรใหม่ก็ รอดูก่อนนะว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ยังไงผมก็ตามสูตรนี้ไว้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสูตรคำนวณก็มีหลายสูตรแล้วแต่ท่านผู้ชมเลือกเอานะครับ จะเลือกตามสูตรไหนนะครับจะเลือกตามสูตรไหน งวดนี้ผมว่าน่าน่าจะมีลุ้นอยู่นะครับ เมื่อคืนก็ดูสูตรเก่าไปหลายสูตร ก็เห็นวีแววอยู่ <laughs> เห็นมีวีแววตัวเลขงวดนี้อยู่นะครับ ต้องรอดูชุดสรุปที่ลงให้ก็แล้วกันเนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับส่วนคลิปหน้าจะลงสูตรใดสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมแล้วกันนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าอีกทีครับผมสวัสดีครับ